พรุ่งนี้คงไม่ได้ไปใช้หนี้ไง ป้าผมยืมตังไปทำทุนพันกว่าบาท เขาขอเวลาสองอาทิตย์ โอเค ขอผมอีกสองอาทิตย์ได้ไหมครับ ผมให้ที่บ้านไปหมุนกัน แต่ผมก็มีติดตัวอยู่ประมาณห้าร้อยหรือมากกว่านั้นนะ ไม่ได้นับอ่ะ ถ้าเกิดใครร้อน ตังหรือใช้เงินก็ โทรมาหาผมได้ ผมจะโอนตังให้นะ เจ้าหนี้นะครับ ป้าผมยืมตังไปหมุนก่อนนะครับ โอเคครับ พันกว่าบาท โอเคครับ <laughs> ว่าจะไปใช้ที่คลองถมให้หมดเลยพวกเนี้ย ก็ไล่ไปคงไม่หมดหรอก ดูแล้วว่าจะมีสักร้อยสองร้อยอะไรผมว่านะ ทั้งบิ๊กซีแซดวันแล้วก็ของถมอะไรเงี้ย คอยผมก่อนนะครับ ป้าขอไปหมุน แล้วตังไปหมุนนะครับ บอกบอกข้างโลกก่อนนะ พรุ่งนี้ผมบอกใครๆว่าจะไปใช้หนี้พวกเนี้ยครับ โอเคครับ ขอโทษครับ ขอผมอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวไปไล่ใช้ให้หมดครับ <laughs> ไปแล้ว คอยใช้รางวัลอยู่ ไอ้เดี๋ยวให้ดู ขึ้นไปเยอะแหละใช้รางวัล ขึ้นไปเยอะแล้ว เห็นหาง เห็นหาง โอ้โห โอเคให้อยู่มาดูกันทีเดียวเลย สี่เซนอ่ะ ห้าชั่วโมงอ่ะ ผมทำพระ เครื่องมาช่วยทำต้นแบบ แล้วผมก็จะเอาไปหล่อเป็นขี้ผึ้ง แล้วผมก็จะไปหล่อเป็นโลหะ โอเค หรือไม่ซีเรียสก็เป็นใยสังเคราะห์แล้วก็พ่นสีทองหรือปิดทองคำแท้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่ซีเรียสนะ ถ้าเกิดทำพวงกุญจงกุญแจอะไรเงี้ยก็อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพระผมจะทำทำต้นแบบให้เครื่องเนี้ย เครื่อง ซี เอ็ม ซี ช่วยทำต้นแบบ แล้วผมก็ไปทำพิมพ์หล่อ เป็นขี้ผึ้งเพื่อไปเข้าโรงหล่อเป็นโลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดเป็นเหล็กเป็นปูนอะไรเงี้ย ผมขอเรียกเครื่อง ซี เอ็ม ซี พวกเส้นหรือ ซี เอ็ม ซี เรซินน่ะ ผมไม่ได้ทำการ์ตูนนะ ผมทำ ของอุตสาหกรรมอะ ทำฟันเฟือง ทำโลหะ หล่อโลหะอะไรพวกเนี้ย เอาไว้ทำไว้หล่อโลหะ เอาอย่างนี้ละกัน แต่บางคนเขาก็ไปทำการ์ตงการ์ตูนผมก็ทำได้อะ แต่ผมทำพระดีกว่า ผมเรียนทางด้านเนี้ย โหเขียนพระ เขียนเหรียญอะไรเงี้ย ไปหล่อโลหะดีกว่า แต่ใครชอบการ์ตูนเขาก็เป็นสายออกแบบ pop art ก็ได้อะ ก็ศิลปะมีเป็นสิบสิบแขนงไง แต่ผมเป็นสายศิลปะไทย ผมก็ทำพระอย่างเดียว แต่บางคนก็บอกมันเป็นเครื่องทำของเล่นไม่ใช่นะครับ มันทำได้ยันฟันเฟืองทำได้ อะไหล่เครื่องบินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ไปเข้าขบวนการที่มีอีกหลายสิบสิบขบวนการอ่ะ อันนี้เป็นขบวนการต้นแบบเฉยๆครับ แต่ที่เขาทำของเล่นกันว่ามันมันฉีดมันก็ได้รูปเลยอ่ะ ของเล่นมันก็แค่ใยสังเคราะห์แค่พลาสติก แต่มันเข้าไปอีกหลายขบวนการมันมีเส้นเป็นสิบสิบเส้นเลยครับเส้นหล่อเส้นหล่อทรายก็ไว้หล่อโลหะเส้นละลายน้ำ อะไรพวกเนี้ย เรซินเครื่องเรซินก็เรซินแว็กเรซินดินเผาก็เป็นเรื่องดูนะ เนี่ยมีเครื่องเส้นอ่ะพอเอาไป เส้นเส้นโลหะมั้งพอไป พอไปอะไรอ่ะจุ่มน้ำจุ่ม น้ำกันแล้วใช้ไฟฟ้าลงไปปุ๊บแม่งขึ้นมาเป็นโลหะก็มีอันนั้นผมยังไม่รู้ขบวนการนั้นก็เห็นแต่ฝรั่งทำ เส้นคงแพงผมดูเส้นโลหะมันแพงที่ผมไม่รู้เหมือนกัน เห็นฝรั่งเขาทำอ่ะฉีดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ไปเข้าน้ำกันมั้งหรือน้ำกรดอะไรแหละแล้วก็ ใช้ไฟไฟช็อตลงไปในน้ำปุ๊บ งานมันออกมาเป็นโลหะเลยเส้นอย่างเงี้ย ก็มีเป็นสิบสิบขบวนการนะ หรือฉีดปุ๊บ เรซินแว็กปุ๊บไปเข้าลงหล่อจิวเวลรี่ให้เครื่องจิวเวลรี่ เข้าเครื่องเลยใช้ คอมพิวเตอร์ไม่คำนวณใช้ทองเท่าไหร่เท่าไหร่ปุ๊บ เข้าเครื่องจิวเวลรี่เลยโอ้โห ทำมือไงทองมันจะละลายกับน้ำแต่ เข้าเครื่องจิวเวลรี่คอมพิวเตอร์ไม่คำนวณเลยใช้ทองเท่าไหร่แม่งไม่ขาดไม่เกิน <laughs> โลกมันไปไกลแล้ว โอเคครับ อะไรเครื่องบินเขาก็ใช้กันอย่างนี้แหละเพราะมันได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมันคำนวณในคอมเลยไงมันคำนวณในคอมเลยอะไร แต่ถ้าเกิดมือมันก็มีคลาดเคลื่อนเราต้องแบบสเกลแม่นยำเป๊ะเลยแหละถ้าเกิดใช้มือ โอเคครับแต่โบราณคนโบราณแม่งเก่งผมว่าคนโบราณมันไม่มีคำหยาบคนโบราณเขาเก่งมากเลยนะผมไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไร เป๊ะทุกอย่างเลย โอเคครับผมมาหาเรื่องโม้ไปครับคอยช้างคอยช้าง คอยช้างอย่างเงี้ยเอ้ยกล้องผมไม่ชัด ได้ได้หางหน่อยหน่อยเห็นเห็นเห็นหาง ไม่รู้มันเล็กมากสี่เซนโอเคผมหยุดแล้วห้านาทีแล้วไปแล้ว อยู่ส่วนหายก็เลยขอขอโทษ เจ้าหนี้อีกนิดนึงครับขอผมอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปไล่ใช้ให้หมดครับ <laughs> ไปแล้วมาบอกนะบอกทุกคนให้รู้ เดี๋ยวหาว่าไม่ออกไปหนีหนี้อีกแล้ว <laughs> มีเหตุจำเป็นเดี๋ยวครับโอเคครับผมคอยช้างเอราวัณเดี๋ยวมาดูกันห้าชั่วโมงสี่เซนห้าชั่วโมง เพราะผมฉีดละเอียดเนี่ยถึงจะเล็กแต่ก็เอาละเอียดสุดๆโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับจุดส่วนหายเก้าเหรียญข้าวหอมครับ ไปดูกัน